สมิงพระตะบะยึดเมืองเมาะตะมะ ลุศักราชได้เจ็ดร้อยสิบหกปี มีหมอช้างคนหนึ่งเข้ามากราบทูลว่า ในป่าละภูมีช้างใหญ่ตัวหนึ่ง รอยเท้าได้ขนาดศอก ควรที่จะเป็นราชพาหนะได้ พระเจ้าช้างเผือกจึงสั่งเกณฑ์ให้สมิงพระตะเบิดเจ้าเมืองตะเกิง สมิงปานจอเจ้าเมืองวาน สมิงนารายณ์เจ้าเมืองสะโทง สมิงมะสาม ผู้เป็นน้องสมิงชีพราย เจ้าเมืองตักคร้า และสมิงเจ้าพระลักษณ์เจ้าเมืองเสพ ทั้งห้าเมืองมาพร้อมกัน รวมคนได้หกหมื่นเศษ พระเจ้าช้างเผือกก็เสด็จไปป่าละภู กับทั้งบรมวงศานุวงศ์ นางสนมกรมใน อยู่ป่าละภูได้ประมาณสี่เดือน คืนหนึ่ง ทอดพระเนตรเห็นดาวลูกไก่เข้าไปในดวงจันทร์ ตรัสถามโหรว่าจะเกิดอาเพศเหตุใด โหรกราบทูลทำนายว่า ธรรมดาดวงจันทร์เจิดจรัสกว่าดาวทั้งปวง ถ้าดาวดวงใดเข้าใกล้ดวงจันทร์แล้ว ก็จะถูกรัศมีของดวงจันทร์กลบดาวให้ลบหายไป ดวงจันทร์ดุจพระมหากษัตราธิราชเจ้า ดาวดุจเสนาบดีซึ่งเป็นบริวารของพระมหากษัตริย์ ซึ่งเมื่อเข้าใกล้พระมหากษัตริย์แล้ว อานุภาพของเสนาบดีก็จะถูกลบหายไป บัดนี้ดาวลูกไก่เข้าใกล้ดวงจันทร์แต่ก็ยังสว่างอยู่ มิได้เลือนหาย ทั้งดวงจันทร์ก็ส่องสว่างอยู่ด้วยกัน ดังนี้ในคัมภีร์โหรว่า เสนาบดีจะขบฏต่อพระองค์ ซึ่งจะช้าอยู่ในป่านี้ ขบฏจะมีกำลังมากขึ้น ขอเชิญเสด็จคืนสู่พระนคร รุ่งเช้าพระเจ้าช้างเผือกก็สั่งให้ยกกองทัพกลับ ถึงบ้านปลายไผ่ริมเมืองมอตมะ สมิงพระตบะซึ่งเป็นผู้รักษาเมือง รู้ข่าวก็ให้ปิดประตูเมือง พระเจ้าช้างเผือกจึงจัดทัพแปรรูปขบวนเพื่อเข้าตีเมือง มาถึงประตูเมือง ชาวเมืองเห็นพระเจ้าช้างเผือกก็ตกใจกลัว จะเปิดประตูเมืองให้ และพี่น้องเหมยคชาอิฐซึ่งเป็นนางเท้าข้างใน ชวนกันเปิดประตูเมืองจะรับพระเจ้าช้างเผือก ขณะนั้น มะอายพระบูร น้องของสมิงพระตบะ ซึ่งก่อกบฏร่วมกับพี่ชาย ขี่ช้างพลายกับทหารหนึ่งพัน มาเห็น ก็ให้ทหารจับพวกเหมยคชาอิฐตัดศีรษะเสีย แล้วหิ้วศีรษะเอาไปตระเวนตีคล้องร้องบอกว่า ถ้าผู้ใดทำดังนี้อีก มิได้รักษาหน้าที่เชิงเทิน จะตัดศีรษะเสีย ชาวเมืองทั้งปวง เห็นดังนั้นก็เกรงกลัว พากันรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้เป็นสามารถ กองทัพพระเจ้าช้างเผือกก็ไม่สามารถเข้าเมืองได้ ฝ่ายสมิงพระตบะให้จับเอาบุตรพัญญาเสนาบดี ซึ่งอยู่กับพระเจ้าช้างเผือก มัดแขวนขึ้นไว้ให้เห็น แม่ทัพนายกองข้างพระเจ้าช้างเผือก เห็นบุตรพัญญาของตนถูกมัดเจ็บช้ำลำบาก ก็สงสารนิ่งอยู่ไม่ได้ ก็หนีทัพเข้าไปหาบุตรพัญญา สมิงพระตบะก็ให้ปล่อยลูกเมียนายทัพนายกองที่หนีเข้ามาหานั้น ให้บำเหน็จรางวัล แก่ผู้ที่หนีเข้ามาหาเป็นอันมาก ผู้ซึ่งไม่มาเข้าหานั้น ก็ให้ทำโทษบุตรภรรยามากขึ้น ครั้นในเวลากลางคืน ทหารในกองทัพของพระเจ้าช้างเผือก ก็พากันหนีเข้าเมืองเป็นอันมาก แต่สมิงราชสังครัมกตัญญูต่อพระเจ้าช้างเผือกทูลว่า พระองค์ทรงเลี้ยงดูได้ดีมา จะหนีเข้าไปหาสมิงพระตบะเหมือนคนอื่นหาควรไม่ ถึงบุตรภรรยาของข้าพเจ้าจะถูกทำโทษสักเพียงใด ก็เป็นเวรานุเวรของเขาทำมาแต่ก่อนเอง ข้าพระพุทธเจ้าจะขออาสาพระองค์ไปจนกว่าจะสิ้นชีวิต ฝ่ายสมิงสมรเสนาผู้น้อยกราบทูลพระเจ้าช้างเผือกว่า ทหารหนีเข้าไปในเมืองมาก กองทัพของเราไพร่พลเบาบางไป ผู้คนก็อิดโรยเหน็ดเหนื่อยและเจ็บป่วยก็มาก บรรดานายทัพนายกองของพระองค์ที่ไปอยู่พระโคนั้นก็ยังมาไม่ทัน ถ้าพระองค์ยังประทับอยู่นี่ นานไปกำลังของเราจะยิ่งน้อยลง ข้าพระพุทธเจ้าขอเชิญเสด็จไปตั้งทัพที่เมืองวานก่อน เมื่อใดสมิงพระตะเบิดพี่เขยของพระองค์ ซึ่งกินเมืองตะเกิงนั้นมาถึง กำลังกองทัพของเรามากเมื่อใด จึงเชิญเสด็จมาตีเมาะตะมะ อันสมิงพระตะบะเปรียบประดุจสุนัขจิ้งจอก จะมาสู้พระองค์ซึ่งเป็นพระยาราชสีห์ได้ฉันใด พระเจ้าช้างเผือกก็เห็นชอบด้วย จึงให้กวาดต้อนครอบครัวซึ่งอยู่นอกเมืองให้ล่วงหน้าไปเมืองวานก่อน แล้วพระองค์ก็ยกทัพไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองวาน ซึ่งมีระยะทางไกลจากเมาะตะมะสองวัน เมื่อสมิงพระตะเบิดพี่เขยยกกองทัพเมืองตะเกิงมาถึงเมืองวาน พระเจ้าช้างเผือกก็สั่งให้ก่อกำแพงเมืองวาน